สวัสดีครับ แทแดนนี่เห็นไหม Wiko View 2 Plus อันนี้สีดำครับ สวยงาม นี่มันก็จะเป็นลายเป็นเงาเงา เวลาโดนแสงโหถ้าไม่ใส่เคสนี่สวยเลย นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกสีหนึ่งให้ดู แทแดน อันนี้สี ลาเวนเดอร์บีน มันก็จะเนี่ยเวลาโดนแสงมันจะไล่สี จริงๆสวย โอ้โหอย่างกับกระจกเลย สวยนะครับ สวยเนี่ยนี่สวย สวยงามมาก อันนี้ไม่ได้ใส่เคสไง เห็นไหม รอยขนแมวเพียบเลย <laughs> ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล จริงๆอ่ะรุ่นนี้มันมีมา3สี มีสีดำ สีทอง สีลาเวนเดอร์บีน แต่ผมไม่มีตัวอย่างสีทองไง เนี่ยสวย แล้วก็อันนี้ไม่ได้เรียกว่ารีวิวนะครับ อันนี้เรียกว่า มา เอามาอวดกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีรีวิวอีกทีนึง วิธีเปิดกล้องนี่ผมตั้งไว้กดปุ่มเนี่ย power 2 ที จึ๊กจึ๊ก แท้แดน เปิดกล้องด่วนแน่ โห คุณดูสิ ภาพสว่างอ่ะ คือตอนเนี้ย ในร้านจะเป็นแบบแสงน้อยนะ แต่ดูภาพดิ เฮ้ย โอเคเลยอ่ะ สำหรับเครื่องราคา 4,990 แบบถ้าหาซื้อตามออนไลน์ก็อาจจะได้ถูกกว่านี้ ซื้อที่ไหนก็ได้ครับ ประกันศูนย์เหมือนกัน วีโกประกันเทพอยู่แล้วแหละ ก็ถ้าซื้อ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายก็มีปัญหาก็ส่งเขา หรือว่าถ้าซื้อที่ออนไลน์มีปัญหาก็ส่งศูนย์เอง <laughs> ปกติเนาะ จ่ายถูกก็ดูแลตัวเองก่อน นี่ สวยอะ่ะ แล้วรายละเอียดต่อไปเนี่ย เดี๋ยว ผมจะ มารีวิวกันอีกทีนึง แต่อยากให้ดูก่อนว่า เฮ้ย กล้องดีจริงๆ นะครับ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่จะบอกกันก่อน เดี๋ยวผมออกก่อน พี่ สวยไหม นี่ อยากให้ดู คือบางคนน่ะ ถ้าไม่ชอบติ่งอ่ะเข้านี้ ขอบจอด้านบนเห็นไหมมันจะมี ปิดติ่ง อันนี้เปิดติ่ง นี่ปิดติ่ง แล้วแต่คนชอบครับเนี่ยดูข้างบนนะผมปิด คือ ส่วนตัวผมว่าปิดอ่ะ สวยกว่านะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันโอเคไง ไม่ใช่สิ ข้างบนน่ะ ขอบมันสั้นมันโอเค แต่ข้างล่างอ่ะ เห็นไหม มันเหลือพื้นที่เยอะมาก เวลาเปิดติ่งผมว่ามันดูไม่ค่อยสวยอ่ะเพราะว่าพื้นที่มันจะแคบ เห็นไหมมันจะแคบ ปิดดีกว่า แต่อยู่ที่ความชอบครับใครอยากเปิดก็เปิดใครอยากปิดก็ปิดนี่ เนี่ยถ้าปิดแล้วอ่ะมันจะแบบดู balance มากเลย บนล่างอ่ะเท่ากัน เห็นไหม ก็เดี๋ยว จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับว่าเล่นเกมเป็นอะไรยังไงจุดดีจุดเด่นจุดด้อย ผมว่าสวยนะ ผมชอบตอนแรกอ่ะ ผมอยากได้ตัว Lavender Bean ชอบมากเลยนะ แต่พอมาจับตัวสีดำแบบโอ้โห คือด้านหลังเนี่ย วิว แม็ก ก็เป็นลายอย่างเงี้ย สวยงาม ก็เดี๋ยวเรามา รีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เอามาอวดกันก่อน เพิ่งได้มา <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม